ไปแล้ว พี่เปาไปอยู่บนหลังคา ลงมา ไปห้อยโหนอยู่บนโน้นนู่นนู่นร้อน อะไรนะ ยายเงินพูดตลอดไหมเมื่อกี้ พูดตลอด ไม่ได้ยินเหรอ คุณจุใจไม่ได้ยินเหรอ นึกว่าเน็ตยายเงินไม่ดีเลยเน็ตใครไม่ดี พี่เปาลงมา อ๋อไม่ได้ยิน หน้าหน้าจอยายเงินรู้สึกว่ามันมืดไปกว่าเมื่อกี้ พูดตลอดเลย เพิ่งได้ยินเนี่ย เหรอ น้องมันดีก็บอกอะไรมันหมุนหมุน นี่มันก็ไม่ได้เช็ค ดูของน้องแซลมอน
แม่ดูรักให้ด้วยรักเขายังค่ะ เปาอ่ะ เปาอ่ะ
จะปิดน้องแซลมอนก่อน เครื่องร้อนจีเลย
เปาอ่ะ
บุญ
เปา
เป่าลงมาร้อน
เปามาให้เราลูกมา
มันไม่ลงแล้วมันไปใหญ่ละ
ไปแล้ว
ห้อยโหนโยนโจรทะยาน เดี๋ยวตกมาใส่บ่อปลาให้ปลากินเลย อ๋อ นึกว่าไลฟ์เงียบไว้น่ะ เปิดเสียงตลอดแล้วก็พูดด้วยนะ ไม่ได้หยุดพูดเลย เปลี่ยนร้อย เอ้ย เปลี่ยนร้อยหน้าจอดำ แต่รู้สึกว่าตัวหนังสือที่เขียนคอมเมนต์มารู้สึกว่ามัน หน้าจอมันรู้ มันไม่แจ้ง มันคงจะมีปัญหานั่นแหละ เปา เปาเขาอาบน้ำใหม่ แล้วทีนี้ขนแห้งแล้วบิน บินไปตากแดดแล้วทีนี้ ถ้าไม่มีแมวข้างนอกมันก็จะดี กว่าไป หล่น หาแมวแมวอยู่ข้างนอกมี กลัวแมวกัด อะไรใช่เหรอน้องบันดี คุณสุดใจบอกไม่ได้ยินจริงๆว่าจะจอดไว้ ดับไปเลย รู้สึกมันมีปัญหามา สองสามวันแล้วเน็ต
เสื้อแขนยาวดิ ต่อก็อยู่นี่เหรอ ไม่ต่อไม่ได้ต้องต่ออยู่นี่
พี่เปา แจ้งหรือยัง เน็ตยายเงินแจ้งหรือยัง จะเอ๋ลงมาเลย มา